สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม คลิปนี้นะครับเรื่องก็มีว่าผมได้ทำการต่อท่อนะครับ เพื่อจะทำการ สูบน้ำบาดาลนะครับผมซึ่งเป็นท่อดูดของปั๊มน้ำนะครับ จำนวนสามท่อนนะครับ ท่อนละสี่เมตร ปรากฏว่าสองท่อนด้านล่างนะครับ ได้หลุดลงไป ในบาดาลนะครับผม หมายความว่าก็จะหลุดลงไปประมาณแปดเมตรนะครับ เหลืออยู่เพียงสี่เมตรนะครับผม ซึ่งเกิดจากการหลุดของข้อต่อนะครับผม วิธีการแก้ไขปัญหาของผมนะครับ ผมจะต่อท่อลงไปนะครับ เพื่อจะทำการไปสวมกับข้อต่อตรงที่หลุดนะครับ แล้วก็ค่อยทำการยกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผม ผมจะใช้ท่อนะครับ เอาลงไปในบ่อบาดาลนะครับ ที่ท่อดูดของปั๊มน้ำนะครับ ได้หลุดนะครับผม ครับ แล้วก็เจอแล้วนะครับ นะครับ แล้วผมก็จะ ทำการกระแทกนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาเข้ากันให้สนิทที่สุดนะครับ ปลั๊กไฟที่พี่น้องเห็นไม่มีไฟนะครับ ผม ได้ถอด ไฟออกแล้วนะครับ ไม่มีกระแสไฟนะครับผม ครับ หลังจากนั้นผมก็จะค่อยๆยกขึ้นมานะครับ ทีละนิดทีละนิดนะครับผม เพราะว่า ตรงข้อต่อที่มันหลุดนะครับ เราไม่ได้ทากาวใช่ไหมครับผม มันมีโอกาสที่จะ เกิดการหลุดร่วงลงไปนะครับ ยกขึ้นมาอย่างแผ่วเบานะครับผม ต้องใช้ความนิ่งนะครับ ช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่เอาขึ้นมาได้แล้วนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณที่มันหลุดนะครับผม เป็นข้อต่อที่ท่อหลุดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะทำการทากาวนะครับ เพื่อที่จะต่อท่อ ดูดนะครับ ให้สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ทากาวเยอะๆเลยนะพี่น้อง แล้วผมก็มีการทำการล็อกไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เขาหลุดร่วงลงไปนะครับ โดยการใช้เชือกผูกนะครับ ไปที่ข้อต่อด้านล่างนะครับ แล้วก็ผูกไว้ ครับ ในระหว่างที่เราทากาวนะครับ ครับผมต่อไปก็จะต่อท่อ ด้านบนนะครับ ผมลงไปนะครับ ครับ ปึ๊บ ครับผม เอาเข้าให้ลึกที่สุดนะครับ ครับ พันด้วยยางในรถยนต์นะครับ เพื่อให้ แน่นที่สุดนะครับผม จะได้ไม่หลุดอีกนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผมระดับน้ำอยู่ ต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นท่อจะ รับแรงดันน้ำที่สูงนะครับผมก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ง่ายเลยนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง ครับหลังจากนั้นก็ปลดเชือก กับตัวล็อกออกนะครับผม เพื่อจะทำการ หย่อนท่อลงไปนะครับ ครับผมล็อกเอาไว้เมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ค่อยหย่อนลงไปนะครับ แต่ว่า มีเชือก ตัวยาวๆอยู่นะครับผมจะไม่ปลดออกนะครับหย่อนลงไปกับท่อเลยนะครับ เผื่อวันข้างหน้า ท่อหลุดอีกนะครับผม ก็จะได้ใช้เชือกเส้นนี้นะครับดึงขึ้นมาเลยนะครับผม ครับ ครับรวมๆแล้วท่อดูดของผมก็สิบสองเมตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม